แต่คุยอะไรแต่
โอเค
เอาแบบพวกเราทำตัวแบบสบายๆนะ
เริ่มแล้ว โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศที่สุศรีฟาร์มแล้วเนาะพอดีต้อนรับปี 64 ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วย แล้วก็อวยพรให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จทุกอย่างมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งพวกเราและพวกคุณและ
คุณต้องพูด
ทุกคน
คุณต้องพูดเพราะว่า
ไม่เดี๋ยวคุณนี่เลยเดี๋ยวผมก็จะไอ้นี่
แต่ว่าตอนนี้ต้องกัก
7:15นะครับ ก็ทีมงานเราก็จะมีหน่วยกล้าตายที่ยังเฝ้าสถานที่อยู่นะครับ นี่นะฮะ ไม่หลับไม่นอนกันนะฮะ แต่
<laughs>
พลังเยอะเหลือเกิน แล้วก็เพื่อจะมารับบรรยากาศยามเช้าที่สดใสนะฮะกับ แสงแรกของปี 64 ตะวันแรกปี 64 ก็จะเตรียมทำข้าวต้มกินกัน เดี๋ยวต่อไปก่อน
อันนี้คือทำอะไรครับ
ฮะ
อันนี้คือทำอะไร
เดี๋ยวต่อไปอ่ะต้มข้าวต้มนะต้มกุ้ยต้มกุ้ย
อย่าไปกราบแม่คำคิงให้แน่อีพ่อลายา แต่ทางการเพิ่นให้กักโต บ่ให้เดินทาง
หนาวจริง
หนาวไหมครับ
หนาวมากเลย
โค
ปวดข้อมาเลยอ่ะหนาว
วิด
ห้ามหนไหมห้ามหนไหม
คนอยู่บ้านก็
ฮะ
ห้ามหนไหม
อยาก
ฮะ
ห้ามหนไหม
ไม่เคยอด
มาได้เป็นใครแต่ใจมันอุกอัง ถ้าอีกจักวัน
นอนก็ไม่เต็มที่นะ
ทางใจสองเฮาจังคอยเว้า
แม่งหนาว โคตรหนาวเลย
กัน
มีอะไรแนะนำไหมที่เที่ยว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 
ฮะ
ที่เที่ยวที่เที่ยวแถว
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
คือเที่ยวคืนนี้พอไปใช่ไหม
พอ อยู่บ้านเฉยๆ
<laughs>
อย่าซนเลยเนี่ยดูอย่างน้องๆเนี่ยเขามาเที่ยวก็เที่ยวอยู่กับบ้านไหมไม่นอนด้วย
อืม
ดี
มันอยู่ยันหมากเลยเหรอ
ไม่มึงพวกมึงเกิดมาเพื่ออะไรกันทั้งเกิดมาเพื่อสู้จริงๆนะเป็นเด็ก เจาะนายเก่งจริง
น้องนั้น
สุสีฟ้าครับ
ครับ
เดี๋ยวตอนเช้ากินกาแฟ
ตื่นมาครับผม
สุสีฟาร์ม
เดี๋ยว
อ๋อ
โปรแกรมพอร์ตนะครับ
เอ้ยพอดีเขามีไอ้มีคนชงกาแฟด้วย
ครับเดี๋ยว
อ่า
กินกาแฟเลยนี่ครับ เอสเปรสโซ่ผสมกับโรบัสต้า
โอเค อันนี้อร่อยไหม
อ๋อตอนกินตอนเช้าครับตอนคืนกินเบียร์
<laughs>
ยังไม่นอนเลยครับ
เอออันนี้เราอยู่ไหนอยู่ฟาร์มไหน
อ๋อสุสีฟาร์มครับ
สุสีฟาร์มครับสุสีฟาร์ม
แนะนำครับถ้าใครจะมาก็ปราจีนครับ
อืม
ติดเขาใหญ่
ปราจีน
บรรยากาศดีแนะนำสุศรีฟาร์มครับ
ครับผม
ติดแม่น้ำด้วยครับเมื่อไหร่จะกลับกันครับ
<laughs> เฮ้ย ตอนเช้าครับ
เดี๋ยวมาก่อน
ฮะ
ก็ตอนเช้า แนะนำครับมาไว้สุศรีฟาร์มก่อนแต่โดยต้องโทรจองก่อนนะครับเพราะว่า
โอ้ย
พื้นที่เขาเต็ม
คิวยาว
บ่อยมากครับ
เต็มใช่ไหม
ใช่
เต็มเต็นท์นี่เต็มเลยใช่ไหม
เต็มครับเต็มไม่ได้เลยต้องโทรก่อนผมจะมีปลานิ่นแดดเดียวท่านแดดเดียวต้องจองก่อนนะครับ
เต็ม ดู เอ้ยวลีเขาว่าวลีว่าอะไรนะ
หวานกับร่อน
สุศรีฟาร์มหวานกรอบร่อน
<laughs> ตอนนี้เต็มเต็นท์เต็มแล้วใช่ไหมครับ
แต่มาที่ตอนนี้ที่กลางเต็มแล้วตอนนี้ก็เต็มยันต้องจองถึงปี665เลย
65
664 64ตอนนี้คิวเดี๋ยวถ้าใครโทรมาแล้วก็จะพยายามจะเบียดคิวให้เผื่อใคร cancel ก็จะแทรกให้ได้นะฮะ
ก็ นี่ครับกาแฟเริ่มได้แล้ว
โอเคได้แล้วใช่ไหมครับ
นี่ครับถ้า คนจะมาครับ
แน่นมากตอนนี้
มี
ต้องทำใจนะ
ใช่
โอ้แน่นมากเลยตอนนี้ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยแน่นเนี่ย
มีกาแฟมีอะไรครบครับกาแฟถ้ากินเนี่ยมีชงให้สดๆเลยครับกาแฟสดเลย
ใครชงให้ครับ
คุณสิ ฮะคุณตุเลยครับ
อุ้ยแล้ว
คุณตุคนชงครับ
ส่งกาแฟไปทางก็ต้มไปกินด้วยนี่
มีข้าวต้มด้วยใช่ไหมครับตอนเช้า
บ้านมีข้าวต้ม
อ๋อตอนเช้ามีข้าวต้มด้วย
ตอนเย็นก็ตกปลาได้นะครับนี่ติดแม่น้ำเลยครับ
ได้
แต่ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า
ก็แล้วแต่ฝีมือครับ
แต่เต็มแล้วนะเต็มยันปี65นะ
<laughs> โอเคครับ นี่นะครับแม่น้ำ ปราจีน อันนี้เพิ่งมาเจออาจารย์สุอยากมาหาเขามานานแล้ว ได้ข่าวว่าเขามาทำอะไรนะ ปลาแดดเดียว กับพวกปลาคาร์ฟพวกไอ้ ไรนาสมผสมอยู่ที่บ้านเขานี่นะครับ อยากมาดู กิจการเขา เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของเขาก่อน ขึ้นมา เนี่ยกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นี่มาหาเขา คิดถึง พระอาจารย์สุ นี่เมื่อคืนเขาก็ จัด ปีใหม่ สุศรีฟาร์ม สุศรีฟาร์มมีกางเต็นท์ด้วย มีพวกบ่อปลาคงปลาคาร์ฟบ่อปลาคาร์ฟเขาอยู่นี่นะครับ โอ้มีไก่ด้วยเขาเลี้ยงไก่ด้วย อันนี้เป็นอาจารย์สุนะที่เขาแบบโอ้โห เขารู้ทุกอย่างเลยพวกเรื่องเนี้ยพวก เรื่องทำ น้ำทำอะไรเพาะพันธุ์ปลาเงี้ย เขารู้ เขาทำเขาเพาะปลา เนี่ยเพิ่ง มาเจอเขาเนี่ยแหละ เมื่อคืนเขาก็จัดตีใหม่ด้วย พวกน้องๆเขาก็มา ทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็มาชิมบรรยากาศยามเช้า ในปีแรกของปี64วันนี้อากาศดีมากเลย ทั้ง ลมทั้งแดดทั้งบรรยากาศหนาววันนี้หนาวอากาศดี จากที่ ต่อสู้กันมาทั้งคืนนะฮะ
แล้วไลฟ์โฟน6
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
วันนี้มื้อเช้าแล้วก็มีข้าวต้ม หมู นี่ทำไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีทอดหมูหน่อย เพื่อเป็นเครื่องเคียง รสชาติเราก็ทำง่ายๆฮะดำเนินชีวิตอย่างง่ายๆมีอะไรก็กินอย่างนั้น พอดีมีหมูติดตู้เย็นอยู่
หมูตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมครับหรือว่าหมูปีนี้
ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว หมูปี63รสดีช่วยทุกอย่าง
วิธีทำคือหมักหมูใช่ไหมครับหรือไง
ครับใส่เข้าไปครับรสดีครับ เกลือนิดหน่อย
แหมต้องมีสูตรด้วยใช่ไหมครับ
ไข่ แค่นี้ครับ
เมื่อคืนอยู่ดึกอยู่กันดึกไหมครับ
ดึกครับดึกผมอยู่มาสัก5 ทุ่มมั้ง แต่รู้สึกว่าคนที่ถือกล้องอ่ะทั้งคืนนะยังไม่นอนเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นหน่วยกล้าตายฮะที่ไม่หลับไม่นอนกันนะครับ เราต้อง
น้องๆน้องๆสวัสดีสวัสดีกล้องหน่อยเร็วสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับกินไปดิกินไปดิ ตอนแรกกูกินอ่ะแม่งอร่อยดีนะ
ยามเช้า
สวัสดีครับ
ขวาสั่งที่สุศรีฟาร์มครับ
โจ๊กคนดีครับโจ๊กคนดี พันคนเฮียครับ
เรียบร้อย
นี่
วิธีทำ
หมักแป๊บหนึ่ง เจ้าเพื่อนเฮ้ยนะไอ้ น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
อ๋อคิดว่าจะเอาจานรองรับ
น้ำปลาหน่อยลูกน้ำปลาเหยาะลูกตามที่หนูต้องการ
เดี๋ยวกูออกแบบ
นี่ฮะต้องให้คนอื่นทำด้วยถ้าไม่อร่อยมันจะได้มีคน
ต้องมีสูตรด้วยมีสูตรของเขา
นิดหน่อย
นะนัทพงศ์มึงนอนเอง
กระทะทอดเลย โอ้โห หายแล้ว เปลี่ยนน้ำมันใหม่
เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศ ทางนี้นะครับ เมื่อคืน น้องเขาก็อยู่ ยันดึกเลยนะครับปีใหม่ของสุศรีฟาร์ม เพราะว่าสถานนี้เป็นบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ติดแม่น้ำ ติดแม่น้ำอะไรนะครับ
บางปะกง
แม่น้ำบางปะกง สวยมากเลยมาตกปลาได้ไหมครับ กางเต็นท์ได้ไหม กางเต็นท์ได้
แต่คิวเต็มอยู่นะ
ฮะ
ปี6 6 6 5 6 4เต็ม คิวเต็ม
ปี64 คิวเต็ม
ครับต้องถ้าจองก็ต้องปี65
ปี65เลยนะครับ
ใช่ใช่เพราะปี64เต็มเลยตอนนี้คิวเต็มเลยแต่เดี๋ยวถ้ายังไงถ้า
อ๋อ
แทรกคิวได้เลยได้ก็มาจองกันได้ก่อนเดี๋ยวถ้าแทรกพยายามมาแทรกคิวให้นะครับ
ครับโอเค
ตอนนี้เต็มจนนู่นเลยปี
ติดต่อเบอร์อะไรครับ
64เลย
ติดต่อเบอร์อะไร
ติดต่อทางช่อง สุศรีฟาร์มได้เลยครับ
สุศรี สุศรีฟาร์ม
เบอร์ก็ 0894034030 แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะฮะช่องของ YouTube Channel นะ ครับสุศรีฟาร์มเหมือนกัน
YouTube Channel
ติดต่อได้แต่เต็มครับปีนี้เต็มทั้งปีเลย
ปีนี้เต็มแล้วใช่ไหมครับ
เต็มแล้วนู่นเลยครับปี65เลย ปี65เลยจองไว้ก่อนครับเสร็จแล้วก็จะดูว่า อะไรพยายามจะให้ลูกค้าได้กันทุกคนแต่ว่าพอดีมันฮอตไง ฮอต
ครับ <laughs> บรรยากาศตอนนี้ดีมากเลยครับ
น้ำมัน
บรรยากาศตอนนี้ดีมากเลย
นู่นน้ำมันนู่น
อากาศเย็นๆสบาย ติดแม่น้ำบางปะกง
ไม่แต่ถ้าทะเบียนราษฎร์แม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำปราจีน แต่ถ้าใน Google Map อะไรเงี้ยเขาไปตีแม่น้ำบางปะกงหมดเพราะนี่คือต้นสายของแม่น้ำบางปะกง มาจาก เทือกเขาใหญ่
มันอะไรมาจบกันหรือไงครับ
คือตรงเนี้ยจะเป็นแม่น้ำปราจีนแล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งเป็นแม่น้ำนครนายก
อืม
ถ้าเป็นแม่น้ำบางปะกงจริงอ่ะต้องแม่น้ำสายปราจีนกับนครนายกประจบมาที่โยธกาเลยไปก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกง
อืม
แต่เส้นนี้มันเป็นเส้นหลัก
อืม
บางคนก็เรียกแม่น้ำปราจีนบางคนก็เรียกแม่น้ำบางปะกงก็เรียกได้สองอย่างครับเพราะมันเป็น
อืม อืม แถวนี้กุ้งมีน้ำเยอะไหมครับ
มีกุ้งแม่น้ำเยอะอยู่ เพราะว่าก็จะมีชาวบ้านเขาตก กุ้งแม่น้ำแท้ๆขาย อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำอันนี้คือกุ้งแม่น้ำแบบจากแม่น้ำมานะเนี่ยจากเนี่ย ซึ่งรสชาติก็จะดีมากอร่อย
ตอนนี้มีคนดูอยู่1,000 กว่าคน
โอ้
ตอนนี้คุณสุศรีฟาร์มจะทำอะไรอยู่ครับ
ทอดหมูให้ทีมงานครับ
ทอดหมู
กองทัพก็เดินด้วยท้อง หลังจากเมื่อวานกินปลากันมาจนเกล็ดขึ้นแล้ว เรามากินหมูกินอะไรกันบ้าง ผมจะไปกินหมูกับไอ้นี่ หมูกับ ข้าวต้มร้อนๆ เราก็จะเป็นธีมธรรมชาติ
แถว
อยู่แบบชาวบ้านชาวบ้าน
แต่ว่าแถวนี้ธรรมชาติจริงนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ไอฟาร์มของ สุศรีฟาร์มเนี่ย ธรรมชาติจริงเลย มาพี่มีพวกบ่อปลาคงปลาคาร์ฟมีพวกไออะไรนะ ไอเขาเรียกว่าไอ
เข้าไปในเพจดิกดไลค์กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ย มีที่กาง เต็นท์ด้วย
เดี๋ยวจะหาวิธีใครดู
อันนี้กำลังรวนหมูอยู่
หมู เช้าก็จะมีหมูรวน
ไปก่อนได้ไหมออกก่อนเอ้ย แบตต่ำอ่ะ
เป็นไร
วิธีทำเอากินก่อนเหรอ
กินก่อนทำไป
อันนี้เจ้าของฟาร์มนะครับอันนี้เจ้าของฟาร์ม สุศรีฟาร์มอันนี้คือเจ้าของฟาร์มนะครับ
จะอาบน้ำแล้วเนี่ย
อาบน้ำคุณต้องลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะได้ซึมซับกับธรรมชาติ และเต็มร้อย
ต้อง ให้ได้บรรยากาศให้มันแบบว่าอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เขากำลัง รวนหมูอยู่ เพื่อจะให้น้องๆที่กินเมื่อคืนใช่ไหม
ครับที่ต่อสู้กันมาทั้งคืน
อ๋อต่อสู้กันมาเมื่อคืนเขา
เราจะไม่ทอดทิ้งกัน
เขาจะไม่ทอด
เราจะรักษาฐานที่มั่น
เขา
ของเรา
เขาไม่ทอดทิ้งกันตั้งแต่เมื่อคืนน้องเขาก็กินมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ยันเขาดาวมาถึงตอนเนี้ย น้องๆเขายังอยู่เลย น้องๆเขายังอยู่เลย
หัวหมอสวน
น้ำแก้ควยครับ มีคนหนีไปนอนแล้วครับ คนหนึ่ง
ใคร
ของเราครับ นอนเปครับพี่
อยู่ไหน
นอนเปหน้าบ่อปลาคาร์ฟพี่
หมอกแดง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 เงยหน้าหน่อยหมอกแดง เมื่อคืนก็กินกันมา ดึกดึกดึก แล้วตื่นขึ้นมาสุศรีฟาร์มเขาก็ มาทำอาหารให้กินตอนเช้ากินมีพวกข้าวต้มพวกอะไร
คือน้องๆเขาก็อยู่กันทั้งคืนนะแต่ผมก็นอนตั้งแต่5 ทุ่มแล้วนะครับเพราะว่าก็ต้องตื่นมาทำกับข้าวกับปลา สลับกันดูแลสถานที่มั่นนะครับ
ถือว่าบรรยากาศตรงนี้ดีนะไอ้สุศรีฟาร์มถ้าเกิดมาคุณต้องจองเต็นท์ ยังไงนะครับ
ไม่ตอนนี้คิวปี64เต็ม
64 เต็ม
ต้อง 65เลย เขาคิวเต็มเลย
65 โอ้ยันปีหน้าเลยเหรอครับ
ปีหน้า
ปีหน้า
เต็มแล้วคิวเต็มแต่ว่า เว้นแต่ว่า ทิ้ง list ไว้ก่อน
อ๋อ
ถ้ามี cancel มีอะไรแล้วก็สลับให้
อ๋อสลับให้ได้ใครอยากจะมาก็ติดต่อได้
ใช่
เบอร์เลยนะครับ
0894034030
โอเค
นะครับ
อันนี้เบอร์คุณ
ใช่เบอร์ผมเลยติดต่อได้เลย
ติดต่อได้หรือติดต่ออีกทางไหนได้
เบอร์ใครไม่รู้เลย
ก็ทางช่อง สุศรีฟาร์มเพจสุศรีฟาร์ม
เพจสุศรีฟาร์ม
หรือว่าจะเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวสุศรีผู้ชายกินปลวกแล้วก็ช่องทาง YouTube Channel นะฮะสุศรีฟาร์มเหมือนกันครับทุกช่องทางตอนนี้คนติดตามที่ช่อง YouTube ของเราก็ประมาณ400,000
มันห้าแล้วนะห้าแล้ว
400,000 คน
ฮะ5เหรอ
ห้าแล้วครับ
500,000
500,000กว่า
500,000 เรากำลังทำคอนเทนต์ดีๆออกไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
คอนเทนต์เราจะออกปีละครั้ง คอนเทนต์เดียว
คอนเทนต์เดียว
ปีหนึ่ง
500,000เลย
ใช่500,000เลย
อ๋อ
เราเน้นคุณภาพไงเราไม่เน้นปริมาณไม่ใช่ออกเยอะแยะเยอะแยะ
ไม่เล่นมุกอ่ะ ไม่เล่นมุกอ่ะ ผู้ติดตามตอนนี้ผมประมาณ5ผมจะได้ปูไปประมาณ50,000แล้วเหรอ
ไอ้โจ๊กคนดูอยู่ประมาณ1,000กว่าคนแล้วเนี่ย อันนี้เขาก็
พี่เดนถามผู้ติดตามเขาหน่อยดิ
เขาเล่นไปแล้ว
โอ้โหตายแล้วจบแล้ว
โอ้โหคุณนะ
ผมเห็นแล้วไงแต่หมายถึงพี่จะไปตัดต่อไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ตัดเมื่อกี้ออกไป
ฮะ อะไร
บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดี
หอมดีว่ะพี่ เนื้อหรือหมูเนี่ย
ไม่มีใครอยู่เมื่อกี้นี้ไปขโมยหมูเข้ามา หอมไหม
หอมหอมหอม
นี่อะไรน่ะ
หอมมากเลย
เพราะเดี๋ยวสักพักตอนนี้ก็แดดก็จะส่องแล้ว เพราะที่นี้จะเก็บเป็นลานโล่งๆเอาไปรับลูกค้าใน
อืม
สายกลางเต็นท์อะไรนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ลูกค้าก็นั่นแหละก็ ผมจะรับเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้น เพราะวันธรรมดาผมต้องเดินสายไปทำงานที่ต่างประเทศ
อืม
บางทีก็บินไปออสเตรเลียไปแคนาดาอะไรพวกนี้ก็เลยต้องแต่ก็จะกลับมา
อืม
บางทีก็อยู่แถวยุโรปแต่ช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจโควิดก็เลยไม่ค่อยได้ไป
อืม
ก็จะอยู่แถวในประเทศนี่แหละ
ไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ จะบินแต่ในประเทศ
อืม
แต่เสาร์ที่ต้องกลับมาแน่นอนวันศุกร์เนี่ยผมบินกลับมาแล้วต้องมารับลูกค้าทุกเสาร์อาทิตย์
อืม เสาร์ที่คุณคือต้องอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปที่ ติดต่อธุรกิจที่ลอนดอน
อืม
ธุรกิจปลาช่อนเด็ดเดียวที่ลอนดอน
อืม
แต่ก็มีลูกค้ามาผมก็ต้องบินจากลอนดอนน่ะ ตรงมานี่เลย
อืม
เพื่อให้เช้าตื่นมาน่ะก็ต้องกินทำข้าวต้มให้ลูกค้ากินได้ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ มีข้าวต้มมี
ข้าว ข้าวต้มของคุณนี่มีสูตรไหม
ฮะ
ข้าวต้มคุณมีสูตรไหมทำไมลูกค้าถึงแบบว่าเขามากางเต็นท์อยู่ตรงนี้ทำไมเขาถึงชอบมากินตรงนี้
มันมีสูตรก็มีเคล็ดลับอยู่บางทีเราก็ต้องเพราะเป็นเคล็ดลับที่เจ้าคุณปู่ท่านสะสมมาตั้งแต่ยุคสมัยพระชัยวรมันที่18นะครับเพราะว่าผมเนี่ย
18 เลยเหรอ
แต่ก็ อย่าว่าไปแต่ว่าผมก็เป็นเชื้อสายทางนู้นด้วย
อ๋อเชื้อสายด้วย
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็มีมนต์มีคาถามีอะไร
ผมต้องเรียกคุณผมต้องเรียกคุณสุดศรีใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ตอนนี้พอดีคุณเซนก็ดูแลอยู่แล้วก็ไปจะไปยุ่งกับเขา
อ๋อ ก็ผมก็นึกว่าคุณแต่งตัวอย่างนี้ผมนึกว่า
โน แล้วก็มีเชื้อสายมาจากอยุธยา
อ๋อ
ครับ
อืม
มีสองราชวงศ์ครับ ที่รวมกันตรงนี้
อ๋อ อ๋อ ถึงได้มานั่ง รวนหมูอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ จริงๆไม่อยากบอกหรอกเพราะเดี๋ยวรู้แต่ว่าไหนๆก็อันนี้แล้ว เดี๋ยวเขาจะเรียกเข้าอยู่แต่ว่าช่วงนี้ไม่ว่าง
อ๋อเขาจะเรียกเข้าไปคุณจะรับตำแหน่งอะไรนะ
ปรับทัศนคติ
<laughs>
<laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอาแล้วเนาะ
เสร็จแล้วนี่ ก็จะให้แบบเตรียมหน่อย
พอเนาะ
โหลดได้
อ้าวเสร็จแล้วครับลูกค้าลูกค้า
เห็นไหมครับ ที่เรียกลูกค้าแล้วก็ใช้อะไรเคาะกับอะไร
อืม <laughs>
ลูกค้าก็จะหิว
อืม อ่าลูกค้าก็ดิ่งหู
ถ้าไม่เคาะเขาจะไม่กิน
อ่า
เอ้ยเอ้ย หิวเลยหิวเลย
อันนี้คือเรียกลูกค้าหรือเรียกอ๋อมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
อันนี้สวัสดี นี่สวัสดีเจ้าของฟาร์ม
เออสวัสดี
ตัวจริงตัวจริงอันนี้ตัวจริงครับนี่เจ้าของฟาร์มเขาเป็นระดับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
CEO ผมเป็นแค่ดูแล
อ๋อ CEO ครับผม
ผมเป็นลูกจ้างอะไรมันเนี่ย
อ่า
ผมก็ได้ค่าเปอร์เซ็นต์นิดหน่อย
อ่า
วิธีการเรียกลูกค้าเนี่ยของเราก็จะมีเทคนิค ปกติไปร้านอื่นเขาเสิร์ฟใช่ไหมเราต้องเคาะก่อน พอเคาะปุ๊บคุณจะสังเกตลูกค้าก็จะหิว อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะ
อ่า
หิวดิหิวดิ
โอเคโอ้โห
หิวยัง
เออ
แล้วก็ไปเสิร์ฟ
เออ มาต้องเสิร์ฟใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เอาป้อนเลยนะฮะ ป้อนด้วย
เราก็เสิร์ฟลูกค้า วางพวก
อืม
เย้
อ่า
ถ้าไม่ทำอย่างนี้ลูกค้าจะไม่ทานเรา เอกลักษณ์ของทางร้านเรา
ไอ้พันเนี่ย สุศรีฟาร์มเนี่ยผู้ติดตามโอ้หลักแปดแล้ว
เชิญ
800,000 8 คน
อันนี้แหละลูกค้าก็ชอบ กินอร่อย ถ้าไม่ตีนะไม่กินกัน
อ่า
โอเคโอเค กูก็หิวมันก็แต่พอเคาะทีไรหิวทุกที
อันนี้คือคนที่ติดเกาะมาตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมครับหรือไง
ทีมนี้รู้สึกจะจองมาตั้งปี 62แล้วก็นัด
อ๋อ
เพิ่งฟื้นมา
เวลาว่าปีใหม่เขาจะขอสถานที่จัดงาน
อ๋อ
ผมก็เลยนี่ต้องนัด1 ปีอ่ะปี63ใช่ไหม
อันนี้เขาตั้งแต่ปี61ใช่ไหม
62
62อ๋อ 62
62 ประมาณปีหนึ่งอย่างต่ำบางทีมก็เมื่อปี62อ่ะนัด
ปีหนึ่ง
ตั้งแต่ปี54
อื
น้ำท่วมพอดีเราปรับปรุงฟาร์มใหม่
ม อืม
นี่พอฟาร์มเราดีขึ้นแล้วก็เริ่มมีมา
อืม
แล้วก็ นั่นแหละก็ถ้าจองมาก่อนอะไรก่อนแล้วก็ ถ้ามันเคลียร์ได้ก็จะพยายามไม่อยากให้ลูกค้าได้สัมผัสกับทุกคนนะครับ
อืม
แต่อันนี้ปีหนึ่งเต็มแต่รอได้เนาะ
อืม
รอได้
อันนี้คือเรา
สัมภาษณ์ลูกค้า
อันนี้เราจองเป็นปีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคิวครับ
โอ้ โอ้โห
แน่นมากเวลาเขาไม่ค่อยมีด้วยครับผม
อ๋อ
ต้อง บางทีอยู่ลอนดอนต้องขึ้นเครื่องมาแล้วก็ทุ่มเทเพื่อลูกค้า
อ๋ออันนี้คือวิธีเรียกลูกค้าใช่ไหมครับอ๋อเรี
เรียกลูกค้า บริการลูกค้าด้วยใจใช่ใช่
ยกให้เขามากินใช่ไหมครับ
เออพี่ตู่ ชื่อช่องพี่ชื่ออะไรนะ
อะไร
ชื่อช่องใน YouTube พี่ชื่ออะไรนะ
มึงจะไปติดตามเหรอ
เออกูจะไปเลือกติดตาม
เฮ้ยช่องสุศรีฟาร์ม YouTube Channel
ไม่หาด้วยไอ้สัตว์
ช่อง ฝากช่องสุศรีฟาร์ม Channel นะครับที่ช่อง YouTube นะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามของเราอยู่ประมาณ
500,000
50 พูดเล่นพูดเล่น5 ล้าน
อ๋อ5 ล้าน
<laughs> ไม่ถึง50ด้วย40ยังไงถ้าใครว่างก็กดให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำมา4 ปีแล้ว
อ่า
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วพี่
เป็นกำลังใจให้เขาด้วย
10
เอาเรียกลูกค้าหน่อยครับเรียกลูกค้าหน่อยเรียกลูกค้าหน่อย
<coughs>
<laughs>
อาจารย์มาแล้ว
เหมือนเขาเรียกผีจีนอ่ะเหมือนเขาเรียกผีจีนไงไม่รู้
อ่าอ่าโอเค
หิวดิหิวหิว
หิว
เหียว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 
มา อาจารย์มาช่วยมาลูกมา
หมู
<coughs>
ไหนหมูทอดไปแล้ว
อันนี้ คือตอนเช้าเราต้องมีข้าวต้มเลี้ยงใช่ไหมครับ
ทุกคลิปครับทุกคลิปพอแล้วมา
อืม อันนี้ตั้งแต่ปี 62ใช่ไหม
อิ่มแล้วเหรอ 62 ปีหนึ่ง
โอ้ปีหนึ่ง
ข้าวต้มเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ปีหนึ่งนะ
นี่
พอสั่งปุ๊บทำปั๊บ
ข้าว
เดี๋ยวผมจะ
แล้วแช่ฟรีซไว้
นี่ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟัง ให้ดู
ฟันแทบแตก
<laughs>
อร่อย
เป็นไงโจ๊กอร่อยป่ะ
อร่อย
อร่อย
เฮ้ยเบาหน่อยเฮ้ยเบาหน่อยเบาหน่อยมึงก็เบาหน่อยโจ๊ก
ให้ผ่านมา
เหมือนได้ยืนอยู่กลางท่ามกลาง阿拉斯ก้า
อืม
มันมีความหนาวมีความละมุนละไม เหมือนได้กิน
อร่อย
มันของหมีขาวอ่ะ เคยทานไหมหมีขาว
หมีขาวคือหมี
ผมเคยปั่นจักรยานทำสถิติจากบ้านสร้างไป阿拉斯ก้ามา เพื่อไปยิงหมีมากิน
แบกมาเหรอครับหรือไง
ไม่กินนู่นแอบ
ฮะ
อยากกินหมี
อ๋ออยากกินหมี
เพราะหมีขาวด้วย
สี่คนอ่ะ
ปั่นจักรยานมาจากบ้านสร้างมากินเนี่ย
หมีอะไรวะ
ไป阿拉สก้า
หมีขาว
หมีขาวไง阿拉斯ก้า
แล้วคุณเห็นหมีไหมล่ะ
ขั้วโลกเหนือเห็นหมี
เห็นหมีใช่ไหม
แย่เลยพอเห็นปุ๊บ
เออ <laughs>
อ่ะ โอเค
โอเคโอเค
แค่นี้ก่อนเพราะว่าเจ้าของฟาร์มเขาเริ่มเครียดแล้วตัวจริง CEO เขาเริ่มเครียดแล้ว
อ่า สวัสดีในทาง
สวัสดีทุกคนสวัสดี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 
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกัน EP หน้าครับผม
พูดไอ้ทางอันนี้นะ
ฮะ
ไอ้ติดตามติดตามติดตาม
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องทางด้วยนะครับ ทั้งทางเพจ สุศรีฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube
ไอ้ต้องไม่ได้กลับ
Channel นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็ติดตามกันได้นะครับ สุศรีผู้ชายกินปลวกนะครับตอนนี้ผู้ติดตามก็
บอซะด้วย
แต่ละช่องก็ไม่เกิน40อะครับก็พยายามช่วยหน่อย โอเค
โอเคครับโอเคโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฮะ นะครับก็เสร็จแล้วนะครับกับ กิ <coughs> จกรรมเทศกาลปีใหม่ของเราต้องขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับทีมงานฟองฟอดทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นทีมงาน ไฟเครื่องเสียงแล้วก็กิจกรรมเวที ทุกคนเลยนะครับก็ร่วมมือร่วมใจกันตั้งแต่ เที่ยงกันเลยเที่ยงวันจริงๆแล้วก็วางแผนกันมานานแล้วก็ปีนี้ถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้น ด้วยดีดีมากๆเลยรู้สึกว่าชื่นใจเลยครับสนุกสนานประกอบกับอากาศก็ดีมากทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในปีต่อไปข้างหน้ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย